โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม ยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2536 โดยนายปัญญาประเสรกัง ได้ถ่ายโอนสถานศึกษา ไปสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 ตั้งอยู่เลขที่ 169 หมู่ 6 ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น บนเนื้อที่ 86 ไร่ 2 งาน 17 ตารางวา เป็นโรงเรียนประจำตำบลขนาดกลาง จัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 บริหารจัดการศึกษาตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม ผู้เรียนมีคุณภาพสู่ความเป็นเลิศ บริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นำโดยนายวัฒนาช่างเหลา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นและคณะ นายนำสินวิเศษ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวเบญญาภาชัยอ่ำเดชากุล ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวิษณุเจริญราช รองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 37 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 343 คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 14 ห้องเรียน จัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และห้องเรียนความเป็นเลิศด้านกีฬา และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป แผนการเรียนความเป็นเลิศด้านกีฬา แผนการเรียนความเป็นเลิศด้านศิลปะการแสดง และแผนการเรียนความเป็นเลิศงานช่าง จัดการศึกษาบนพื้นฐานที่ว่า นักเรียนทุกคนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นเลิศทางวิชาการ ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานใหญ่ สร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก จัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เน้นการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจแต่ละบุคคล โดยการเปิดแผนการเรียนที่ตรงตามความต้องการของผู้เรียน ควบคู่กับการพัฒนาทักษะสำคัญ สู่ผลลัพธ์ความสำเร็จที่ปรากฏในเวทีการแข่งขัน และเป็นที่ยอมรับในระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับชาติ รางวัลและผลการดำเนินงานด้านสถานศึกษา โรงเรียนผ่านการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 รอบที่ 4 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ได้รับปีพุทธศักราช 2564 รางวัลและผลการดำเนินงานด้านครูและบุคลากร รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครูจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 69 ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครูจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 69 ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลและผลการดำเนินงานด้านนักเรียน รางวัลการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในการประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีการศึกษา 2567 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 29 ณ เทศบาลนครอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ฝึกซ้อมโดยครูรัชวุฒิ ลิโป้ รางวัลการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย ม.4 ถึง 6 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้รับรางวัลเหรียญทอง นายนพกร เศรษฐพรหมรินทร์ ผู้ฝึกซ้อม ครูโสพล บุญจันทร์ รางวัลการขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ม.1 ถึง 3 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้รับรางวัลเหรียญทอง เด็กหญิงพิมพัชชา ทองมูล ฝึกซ้อมโดยครูฉันทิกา วรรณพงศ์ รางวัลการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ครั้งที่ 38 ประจำปีพุทธศักราช 2567 หอโหวดร้อยเอ็ดเกม ณ จังหวัดร้อยเอ็ด สรุปผลการแข่งขันดังนี้ 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รางวัลการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 38 ประจำปีพุทธศักราช 2567 คุณทองโบราณเกม ณ เทศบาลนครอุดรธานี สรุปผลการแข่งขันดังนี้ 5 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง รางวัลการแข่งขันกีฬากรีฑาระหว่างโรงเรียนกรมพละศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ สนามศุภชลาศัย สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร ผลการแข่งขันประเภทลาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ขว้างจักรชาย โดยนายธนิตแคว้นเขาเมง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ฝึกซ้อมโดยครูทิบดีช่างคุณ รางวัลการแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยและนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครั้งที่ 68 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี ผลการแข่งขัน นายธนิตแคว้นเขาเมง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ได้อันดับที่ 3 ประเภทขว้างจักร ฝึกซ้อมโดยครูทิบดีช่างคุณ รางวัลการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 40 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 กาฬสินธุ์เกม สรุปผลการแข่งขันดังนี้ 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รางวัลการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 39 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ขอนแก่นสมาร์ทเกม สรุปผลการแข่งขัน 11 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง รางวัลการแข่งขันกรีฑากีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 44 รอบคัดเลือก เขตการศึกษาที่ 4 หนองบัวลำภู สรุปผลการแข่งขันดังนี้ 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รางวัลพระราชทาน พลเอกหญิง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในรายการงานเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน พุทธศักราช 2566 ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า สรุปผลการศึกษาต่อนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 รอบโควตา ดังนี้ โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม เราพัฒนานักเรียนอย่างสร้างสรรค์ ให้เป็นเยาวชนที่เก่ง ดี และมีความสุข มีครูมืออาชีพ นักเรียนได้มาตรฐาน พร้อมก้าวสู่สังคมโลกยุคใหม่อย่างมีคุณภาพ